Journey with Euro Cake Enjoy the Road สนับสนุนโดย ยูโร่เค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับโอ๊ตและพี่ตั้นนะครับพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Journey with Euro Cake Enjoy the Road นะครับสัปดาห์นี้ยังอยู่กับผมโอ๊ตและพี่ตั้นนะครับอยู่ที่ MeStyle Garage Hotel นะครับเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยพูดคุยถึงแรงบันดาลใจและเบื้องหลังของโรงแรมกันแล้วพี่ตั้นจะพาเราไปชมตั้งแต่ล็อบบี้นะฮะห้องพักคาเฟ่แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นด้านหลังของเราครับพี่ตั้นผมอยากจะถามว่าเจ้าของรถเนี่ยคือใครฮะหรือว่าเป็นแขกที่มาพักแล้วเอามาจอดที่นี่
อ๋อไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นของสะสมของทางเจ้าของครับ แล้วเราก็เอามาจอดโชว์ไว้ที่นี่
อ๋อฮะ
ใครที่มาเข้าพักที่นี่ก็สามารถมาเดินดูได้อืม
ครับ โอ้โหเนี่ยฮะ
แต่ปกติก็จะไม่ได้เปิดก็ดูได้รอบนอก
ครับ ก็เอาเป็นว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาชมได้ที่โชว์รูมด้านนี้โอ้โหสวยงามมากครับไปกันต่อครับพี่ท่านฮะไปฮะ
เชิญเลยครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ MeStyle Garage Hotel โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเข้ามาแล้วนี่คือล็อบบี้เหรอฮะ
ใช่ครับจริงๆล็อบบี้เนี่ยมีไฮไลท์หลายอย่างเลย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นป้ายทะเบียนอันนี้ที่เห็นนะครับก็อันนี้เป็นป้ายทะเบียนรถจริงๆอันนี้ของจริงจากรถที่อเมริกา
ครับ อืม อันนี้ ผมนึกว่าจำลองนะ อ๋อของจริงเหรอ อ๋อ
คือเราไปประมูลมา
ไปประมูลมา
ใช่ประมูลมาเป็นล็อตข้างบนก็มีรถตกแต่งอีกแล้วก็ที่นั่งครับที่นั่งที่นั่งของเราตรงนี้ก็คือเป็นยางของเครื่องบิน
ได้ โห เราได้นั่งล้อยางเครื่องบิน
ด้านนี้เป็นเหมือน
ขออนุญาตครับ
มุมมหาชนของล็อบบี้เรานะครับก็คือใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
คือเราสามารถนั่งนั่งพักนั่งจริงๆได้ใช่ไหม
นั่งได้นั่งได้จริงเลยครับเออ
โอ้ขอลองนะขอลองนะ
เชิญเลยครับ
โอ้โหเท่มากเป็นไง
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ Honda ซี บี ห้าสิบ
ครับ
มอเตอร์ไซค์จริงๆของจริงแล้วก็คือเราเอามาขยายให้มันยาวแล้วก็ทำเป็นเหมือนที่นั่ง
เป็นของจริงด้วยนะ ครับ อืมโอ้นี่มีงานที่เขาแบบ
เนี่ย
handmade ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือสั่งผลิตอยู่แล้วทุกอย่าง
ก็เป็น ใช่อันนี้คือก็เป็นเป็นทางศิลปินที่เป็นคนทำเป็นคนทำขึ้นมาเอง
ครับ มีคำว่า garage นะฮะอยู่ด้านนี้นะฮะแต่ทีนี้เมื่อแหงนมองขึ้นไปอุ้ย
ใช่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น
ยังไงครับพี่ท่านนะอันนี้เอาขึ้นไปได้ยังไง
จะเป็น เอาเครนห้อยขึ้นไปครับ
อ๋อ โอ้โห
มีทั้งหมดอยู่สามคัน
มันอดใจไม่ไหวนะคุณผู้ชมทำไงได้ไหมนี่สิฮะ
ใช่ครับอันนี้ต้องต้องต้องถ่าย
ต้องถ่ายนี่โอ้โห มีรถอยู่ข้างบนนะแล้วขออนุญาตด้านหลังของเรานี่คือรูปปั้น
อันนี้จะเป็นคุณสมบัติก็คือทางเป็น founder ของโรงแรมครับ
อ่าเนี่ยท่านอยู่ด้านนี้สวัสดีท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้นสามนะ
ใช่ครับ
MeStyle Garage Hotel นะครับซึ่งพี่ตั้นจะพาเราไปชมห้องพักแล้วใช่ไหม
ตัวนี้นะครับจะเป็นห้องพิเศษของเรา
ครับ
ชื่อว่า Experience Room
อืม
ทางโรงแรมเนี่ยจะมีห้องพิเศษลักษณะนี้แค่หกห้องวันนี้ขอเลือกเป็นธีม Casanova อ่าอ่าเปิดให้ชมกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญชมกันครับ
คาสโนวาอืม เหมาะกับผมเลยไปฮะไปเจอนะพี่ตั้นนะ
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะครับโอ้โหหอมมากอะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ นี่คือห้องคาสโนวาครับ
อืม
โอ้โห ขออนุญาตครับพี่ตั้นเชิญนะฮะ
ก็ เอ่อคอนเซปต์ของห้องเนี้ยครับก็ก็ตามชื่อเลยเนาะจะเป็นแบบผู้ชายแมนๆหน่อยเจ้าชู้นิดๆชอบเรื่องรถยนต์อะไรเงี้ยครับ
ครับ คือทุก detail ของห้องเนี้ย มันเติมเต็มประสบการณ์นะ ผมบอกได้เลย คุณอยู่ในห้องเนี้ย คุณไม่อยากออกไปไหนแน่ๆ <laughs> ผมอยากถ่ายรูปทั้งวันเลยตอนเนี้ย พูดจริงสมมุติถ้าผมเป็นแขกแล้วผมมาพักเงี้ย
ใช่ใช่ไหมครับ
สมมุตินะ โอ้โห สไตล์แบบคาสโนวา <laughs> แล้วก็แบบมีแบบสาวๆนะมานั่งตักสักเล็กน้อย โอ้โห ใช่เลยครับพี่ตั้นนะ โอ้โห แล้วดูการตกแต่งสิฮะ เฮ้ย ทำไปเล่นไปคุณผู้ชม พี่ตั้น
ครับ
มันถ่ายได้ ถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงนะ
ใช่ครับ
โห มันสวยงามมากอ่ะ แล้วเขาแฝงด้วยแบบดีไซน์คนรักรถอ่ะ ใช้คำนี้เลยนะฮะ โห เนี่ย ความชอบเนี่ย ระหว่างที่พักกับเรื่องของรถมัน มันมา balance กันได้นะ นะฮะ แล้วมันลงตัวมากๆ เป็นหนึ่งในห้องพิเศษ
ใช่ครับ
นะฮะ ทั้งหมด หก ห้อง
ใช่ครับ
มาจองกันได้นะ ห้องนี้นะ คาสโนวา MeStyle Garage Hotel ครับ
อ่าตอนนี้เรามาที่ชั้นสองนะครับ
โอ้ โห
จะเป็นส่วนของ Common Area ของเราก็คือเป็นเป็นคาเฟ่กับห้องอาหาร
ฮะ โอ้ แต่ว่าตรงนี้นี่คือเป็นการใช้อะไหล่รถป่ะฮะ
เออ ตรงนี้ก็คือเป็นการใช้อะไหล่รถอันนี้อะไหล่รถจริงๆเลยเออเอามาทำเป็นงานศิลปะ
ครับ แล้วพอถ่ายรูปเป็นไงฮะ โอ้ หล่อมากยิ่งขึ้นนะ
อืม
โอ้ สุดยอดอ่ะ นี่ฮะคาเฟ่มีรถอีกคันหนึ่งนะ
อันนี้ก็ ใช่
ด้านนี้
ใช่เป็นที่นั่งได้ด้วยนะฮะตรงนี้
เนี่ย มาถ่ายรูปได้ มาอะไรได้นะฮะ
เออโอ้เชิญเชิญนะลองหัวนิดนึงนะ
ครับ โอเคได้ฮะ ขอโดยสารไปหน่อยนะครับ
<laughs> อืม
โห เป็นไงฮะ
อืม
อ่า ดีอ่ะ นั่งสบายนะฮะ ตรงนี้คือ
ก็เป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์ของเราครับ
โอ้โห เคาน์เตอร์บาร์นะฮะแล้วดูครับ
เป็นรถจริงๆอ่าเคาน์เตอร์บาร์
เนี่ย เป็นท้ายกระโปรงรถนะ
อืม
โอ้โห สวัสดีครับ นี่จะสั่งเมนูไหนได้เลยนะฮะ
อืม
โห พี่ตั้นต้องบอกว่าประทับใจทุกจุดจริงๆนะ
ชอบไหมครับ
ชอบมากฮะ MeStyle Garage Hotel ผมฝากเอาไว้เลยนะ สำหรับทุกๆท่านนะที่ชมแล้วเนี่ย อยากจะมาพักผ่อนชาวกรุงหรือว่าละแวกใกล้เคียง
ใช่ครับ
มาได้นะครับ รับรองเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาออกแบบให้คนที่รักรถเนี่ยสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ เป็นเหมือนโลกของคนที่รักรถและสามารถมาใช้ชีวิตได้จริงที่นี่นะฮะ ทุก detail ทุกมุมมอง รับรองเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังแม้แต่นาทีเดียวนะฮะ และขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็รายการของเรานะครับ มียูโรปังนะครับ มอบให้ตั้นคร
ขอบัคุณครับ
บ พกไปกินได้ทุกที่อิ่มอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลานะครับมอบให้ตั้นนะครับ
ขอบคุณครับ
สัปดาห์ต่อไปเราจะพาไปไหนห้ามพลาดโดยเด็ดขาดช่วงนี้ส่งต่อที่พี่เดือครับผม